และเราก็ uh, ได้สั่งเบียร์มาแล้วนะคะวันนี้ uh, นิ่มดื่มจีนเนสค่ะแล้วของอลันก็เป็นว a ตส์นิ่มคาริฟคาริฟ yes company from yes คาริฟ for อลัน yeah แล้วก็ uh, จีนเนส from นิ่มค่ะ uh, congratulation first really good luck โอเควันวีแฮปปี้แอดเอ็นจอยทุนายน์ทุนายน์วีคอนกรีเลชันช่างกระบี่ออร์เด็บบี้แข้งช่างกระบี่ออร์โอเคงั้นวีมิกจอยช่างกระบี่เฟอร์แล้วก็เดอะเด็บบี้แข้ง for congratulation English โอเคโฮวีแฮปปี้เอ็นจอยอีก ลาติ for we English can win ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนะคะบายบาย